รายการอาหารร้านอองเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อ นะก็ อืมผมมากินร้านนี้หลายครั้งละ นะก็ รสชาติดีก็เลยมากินซ้ำ <laughs> สั่งไปละวันนี้จัดเกาเหลาเดี๋ยวรอเกาเหลามาละกันนะนี่ก็เมนู เผื่อใครมาลองนะ เมนูอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟนะเขาก็จะขายเป็นชุดเนื้อกับชุดหมูนะ เออผมก็ยังไม่เคยลองที่เป็นชุดแบบ เป็นหม้อต้มอะนะเออหม้อไฟ นะเมื่อไหนเดี๋ยวมาลองดูโอเคเดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวมาก่อน มาแล้วฮะอองเตี๋ยวมาเกาเหลาข้าวหนึ่งนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง เผื่อใครมาลองนะครับโอเค